ผู้เล่นทีมหญิงยอดเยี่ยมเอสโคล่าไทยแลนด์ลีก 2023 ในสัปดาห์ที่ 4 ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ครึ่งทางของเลกแรกศึกเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครั้งที่ 18 ฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 4 ได้จบลงไปแล้ว และนี่คือผู้เล่นยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งของประเภททีมหญิงจาก SMM Sport หัวเสายอดเยี่ยม กาญจนากุไทยสงฆ์เซลมิง RSUVC ดาวตบวัยเบญจเพสได้ลงสนามเจอทีมเก่าอย่างนครนนท์แม้จะพ่ายไป 1-3 เซตทว่าเธอยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ช่วยทีมทั้งเกมรับเสิร์ฟ รับตบและเกมรับรุกได้เป็นอย่างดี และตบไปได้ทั้งหมด 25 คะแนน หัวเสายอดเยี่ยมศศิภาพรจันทวิสูตรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สหัวเสาทีมชาติไทย เป็นผู้เล่นที่ทีมแทบจะขาดไม่ได้เลยในการลงสนาม และในสัปดาห์นี้เจอกับอดีตโรงเรียนเก่า อย่างสวนกุหลาบนนท์วีซีก่อนที่จะระเบิดฟอร์มตบไปได้ 16 คะแนน พาทีมชนะ 3-0 เซต และยังเป็นชัยชนะเกมที่ 4 ติดต่อกันของทีมในซีซั่นนี้ บอลเร็วยอดเยี่ยม สมัชยาลังบุปผา เซลมิง RSUVC บอลเร็ววัย 23 ปี เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ช่วยทีมทั้งเกมบล็อก และออกสกอร์ได้เป็นอย่างดี ในสัปดาห์นี้ตบทำแต้มไปได้ทั้งหมด 15 คะแนน ในเกมที่พ่ายให้กับนครนนท์ 1-3 เซต บอลเร็วยอดเยี่ยม ปลื้มจิตถิ่นขาว สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค ตำนานนักตบทีมชาติไทยยังคงทำหน้าที่ได้อย่างดีต่อเนื่องในทุกเกมที่ลงสนาม รวมถึงในสัปดาห์นี้ยังทำเกมจากการบล็อกไปได้ 6 คะแนน และทำแต้มรวมได้ 14 แต้ม พาทีมแซงกลับมาเอาชนะขอนแก่นสตาร์ VC ไปได้อย่างสนุก 3-1 เซต เป็นชัยชนะเกมที่ 4 ของทีมอีกด้วย เซตยอดเยี่ยม รัชดาชะอ้อนโฉม นครนนท์แม้จะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในสัปดาห์นี้ แต่ดาวรุ่งวัย 16 ปี ยังคงมาเป็นตัวสำรอง และจ่ายบอลได้ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม จนสามารถเปลี่ยนเกมกลับมาพาทีมคว้าชัยชนะต่อเซลมิง RSUVC 3-1 เซต และเจ้าตัวยังทำแต้มจากเกมนี้ไปได้ 2 คะแนนด้วยกัน บีหลังยอดเยี่ยมมลิกากันทอง สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคหนึ่งในนักตบเจ็ดเซียน ที่แม้ฤดูกาลนี้จะไม่ค่อยได้ลงสนามทว่าเมื่อถึงยามคับขันยังสามารถลงมาช่วยทีมเปลี่ยนเกมได้ อาศัยประสบการณ์ทั้งเกมรับและเกมรุก ตบทำแต้มให้กับทีมโลมาสีชมพูไปได้ 17 แต้ม พาทีมแซงเอาชนะขอนแก่นสตาร์ VC 3-1 เซต ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ณัฐพรสนิทกลาง นครราชสีมาคิวมินซี VC แนวรับวัย 31 ปี ยังคงทำหน้าที่ในเกมรับเสิร์ฟและรับตบ รวมถึงช่วยทีม เก็บลูกที่จะเสียไปแล้วกลับมาได้หลายครั้ง พาทีมคว้าชัยชนะต่อแก่นนคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC 3-0 เซต เป็นชัยชนะเกมที่ 2 ต่อเนื่องของทีม ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเกลี้ยง นครนนท์แม้ทีมจะพ่ายไปก่อนในเซตแรก แต่กุนซือไก่ฟ้ามหากาฬยังปรับหมากแก้เกมได้ดีในช่วงเซตที่ 2 จนลูกทีมสามารถกลับมาคว้าชัยชนะได้ และยังลากยาวต่อมาอีก 2 เซตที่เหลือ ชนะเซลมิง RSU VC 3-1 เซต เป็นชัยชนะเกมแรกในฤดูกาลนี้ ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ซินีนาถโพเจริญ นครนนท์อดีตดาวตบทีมชาติไทยที่เป็นกัปตันทีมในสัปดาห์นี้ ช่วยทีมไก่ฟ้ามหากาฬทำเกมรุกได้อย่างดุดันและยอดเยี่ยม ออกสกอร์ให้กับทีมไปได้ทั้งหมด 22 คะแนน พาทีมคว้าชัยชนะต่อเซลมิง RSU VC 3-1 เซต และยังทำให้โอกาสผ่านเข้าไปเล่นในเลกที่ 2 ของทีมยังมีต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMM Sport อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ